กราบสบายดีพี่น้องมาหาเห็ดปวกพี่น้อง มาเอาเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้กะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ พอแล้วนี่ บ่ได้เอาคุมาเนาะพี่น้อง เอาเห็ดปวกเนาะ ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ ออกแต่เช้าพุ่น นี่เนาะตัวนี้กะ ทับไปแล้วบ่เห็นมัน ลืมเอาคุมา ก็หลอกจุ่มก็มี เลยเอาเสียมเอาที่ดัง นี่พี่น้อง เอาใส่ถุงยางเนาะบ่ได้เอาคุมา บ่คิดว่าสิมีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาถุงยางมา ได้ยินเขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก มาบ่แต่พ่อพอดีกับหลานเนาะพี่น้องนี่ ยุงก็หลาย เหยียบจนมุนเบิดพี่น้อง เสียมก็เอามาอันเดียว ดวงเดียว ฝนก็สิตกได้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หักเอาเลยแบบนี้กะ อืมกำลังออกจุ่ม ฝนก็สิตกได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ามเห็ดปวกบ่เลยนี่ จิ้มอันนี้ เอาทางนี้ก่อน ป้า หมุนป่าหมุนดอนพี่น้อง ฝนก็สิตกห้ามหัวก่อนเนาะนี่ แต่ก่อนเอาคุก็ยางมาเนาะนี่ อันนี้เอาถุงยางมาผู้ละอัน ยุงก็เพราะยุงผ้าเอาผลสิตกอีกเนาะ นี่ดอกนี่กะ ป้า ทางผลสิตกบ่จักยุงกัดเนาะ บ่คิดว่าสิได้ ก็เลยเอาถุงยางมา น้อยๆได้ยาก เห็นกระเจ้าว่าเห็ดปวกออก ก็เลยมาหาเบิ่งยุงกัดบ่ได้นี่ มาเอาตัวนี้บัด เอาบอนนี้ ถ้าเห็ดปวก เห็ดปวกขาวเนาะพี่น้อง ป้าเนาะพี่น้องเนาะ ย่านฝนตกกะ มีแต่ลมพัดมาเนาะเผากิน นี่เนาะ แค่น้อยหนึ่ง ยุงกัดกะหลาย ฝนก็สิตกบัด หากะขึ้นมาแต่กินข้าวเนาะ ตอนเที่ยง นี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เสียมดวงเดียวเนาะ มางีนเอาเห็ดปวกเนาะนี่ ดอกก็บ่ได้ใหญ่เนาะพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วนี่ เห็ดปวกดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะตัวนี้ มาหาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เอาคุมากะยังมา ฝนก็สิตกแล้ว ฝนตกห้ามเห็ดปวก หลานเพิ่นสิเป็นผู้จิ้มเนาะ เสียมดวงเดียว อ้า ดอกน้อยเนาะพี่น้อง เอาเบิดเนาะพี่น้อง ถ้าบัดให้ใหญ่บัดยัน ยันคนมาเอาเนาะ ก็เลยเอา นี่ นี่เนาะ ฝนก็สิตกแหละ หึมหึมอยู่ นี่เนาะ เห็ดปวกดอกน้อยเนาะ ยุงก็หลาย ร้อนอากาศร้อนเพราะจังร้อนแห้งเนาะสองสามมื้อ บ่ฮู้ว่าเห็ดปวกออกเพราะว่ามีแต่ดำนาเนาะแต่ละมื้อก็ได้ หาอีกก่อนเนาะพี่น้องดูแลเท่านี้เนาะ พอได้แกงกินแลงเนาะพี่น้องอื้อตัวนี้นั่น นี่เนาะงามเนาะตัว ยุงก็ยุงเนาะอยากถ่ายคลิปก็อยากถ่าย บ่ได้ถ่ายคลิปลงแต่โดนแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพื้นที่สาวบุญมีเต็มเนาะ หากะลบออก แล้วก็ หากะมาถ่ายเนาะเอาลงเอาคลิปลงแล้วก็ต้องได้ลบเบิดทุกอย่างเนาะ จึงถ่ายลงได้อ้าเหยียบเบิด สาวบุญมีบ่เห็นเนาะพี่น้อง ดอกน้อยๆเหยียบเบิดเสียมเอามาดวงเดียวเนาะนี่ ก็เลยให้หลานเพิ่นจิ้มให้สาวบุญมีเป็นคนเอา หมุนเบิด นี่ เกือบบ่ทันเนาะเกือบคนมาพ้อก่อนเนาะ เขาเจ้าก็เอา หลายบอนแล้วหากมาพ้อสาวบุญมีกับหลาน เนาะพอได้แกงกินแลงเนาะพี่เนาะ ป้าสาวบุญมีบ่เห็นพุ เหยียบเบิด ดอกมันน้อยโพดจนบ่เห็น ก็เดียวว่ามันบ่มีเด้อนี่ บังใบตอง อืม ไปสิเบิดเลยเนาะพี่เนาะ ดอกน้อยๆก็เอาเบิดเนาะเพราะว่า มื้ออื่นยันบ่ทันเนาะ เจ้าก็หาหลายคนยันบ่ได้ อืมหมุนเบิด เหยียบ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ นี่ เสียมก็อันเดียวเนาะบ่คิดว่าสิมีอ้าสาวนี้เหยียบฮอนเฮ็ดนี่ บ่เห็นฮอนเฮ็ดเฮ็ดดอกน้อยโพด โอ้ฟ้าฝน ที่ตกลงมาเด้อ บ่คิดว่าสิได้เฮ็ดนะก็เลยหาลองเบิ่ง ก็เลยถือมาอันเดียว เสียม มาพากันพ้อพอดีเลย ยุงก็หลาย ปัดยุงนำ บ่ได้ค่อยมีเวลาหาเนาะหาก็มาหา เห็นเขาเจ้าว่าเฮ็ดออก หลายมื้อแล้ว ตัวนี้บ่ได้ขุดดอก ถ้ายุงก็ได้หลาย เหยียบก็มีเนาะเสานี้ก็พุ อ้าเหยียบฮอดเห็ด เพราะว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะ โอ้ เบิดแล้วเนาะพี่น้องบัด คือสิเบิดคักแล้ว ดอกน้อยก็เลยบ่เห็น นี่เนาะ ดอกน้อยก็เอาเบิด เมื่ออะไรเนาะพี่น้องเนาะเบิดแล้วบ่เต็มถุงยางซ้ำ เห็ดปวก หมู่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องหมู่น้อยๆนึง นี่หก ปลากันเนาะพี่น้อง ยุงก็หลาย ครบเบิดเนาะมือเอียงกะอยากเอาเฮ็ดแน่ อยากถ่ายคลิปแน่ โดยสาวบุญมีก็หาเฮ็ด มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเพื่อพี่น้อง ต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปเด้อ คลิปนี้จะสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ตั้งลือ